สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการเดินระบบน้ำในโรงเรือนกันนะครับ สำหรับที่เห็นนี่ก็จะเป็นโรงเรือนปลูกเมลอน แล้วก็ปลูกมะเขือเทศสเปน ปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ อันนี้เราจะมาเดินระบบน้ำด้วยการฝังดินแบ่งแยกโซนนะครับ เนื่องจากว่า พืชแต่ละชนิดในโรงเรือนนี้ต้องการน้ำมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ เราก็เลยจะมาเดินเป็นท่อเมน แล้วก็แยกนะครับ นี่ก็คือท่อที่เราจะฝังดินทั้งหมดเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะข้อต่อ สายที่เราใช้นี่เป็นสายไมโครนะครับ ก็คือเป็นสายท่อเมนหลักสำหรับ ระบบน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะมีหัวจ่ายเป็น สำหรับต้นไม้แต่ละต้นเลยนะครับ อันนี้เราเมื่อเราฝังดินเรียบร้อยก็จะโผล่มาแต่เฉพาะสายที่จะจุ่มเข้าไปในบริเวณกระถางต้นไม้นะครับ อันนี้ทำยากนะครับ งานขุดๆฝังๆเนี่ยแล้วทำยังไงจะให้น้ำไม่หยดด้วยนะครับ เราทุกหัวเนี่ยเราต้องใช้ cable tie รัดหมดเลยนะครับ ต้องเสียเวลาแล้วก็รอบคอบนิดนึงนะฮะก้มๆเงยๆนะครับ อันนี้เราใส่ solenoid valve ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เปิดปิดผ่านระบบ Wi-Fi เลยนะครับ สั่งการผ่านมือถือไปเลย สายที่ใช้นี่ก็ไม่ใช่สายไฟบ้านนะครับ ต้องเป็นสายไฟแบบ เอ็น วาย วาย นะครับ คือฝังดินได้นะครับ ไม่งั้นโรงเรือนเป็นเหล็กนะครับ สายไฟก็ใช้ไม่ถูกกับประเภทงาน เดี๋ยวไฟจะดูดเอานะครับ อันนี้เมลอนครับ เมลอนนี่ชอบความร้อนแล้วไม่ชอบน้ำ แต่เราจะใส่น้ำมันเข้าไปเพื่อลดความหวานของเมลอนนะครับ เราต้องการเมลอนที่หวานน้อยเพื่อสุขภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสาธิตหรือเป็นการติดตั้งระบบน้ำ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามหรือต้องการข้อมูลการติดตั้งอะไรก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ยินดีรับใช้ครับ ก็ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ